กรีซหรือที่คนไทยเราเรียกกันว่าจาระบีเนี่ยมันมีหลากหลายแบบ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจาระบีมันคืออะไร ง่ายๆเลยนะคะจาระบีก็คือสารหล่อลื่นที่ไว้ลดแรงเสียดทาน ระหว่างชิ้นส่วนของเครื่องจักรก็คือช่วยไม่ให้เกิดการเสียดสี ระหว่างชิ้นส่วนที่หมุนอยู่นั่นเอง ถ้าพูดให้เห็นภาพเลยนะคะจาระบีเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับครีมหรือว่าโลชั่นที่เรามาทาตัวหรือว่ามาทาหน้า คนเราเนี่ยก็ต้องเจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งฝุ่น ทั้งละอองอะไร สารพัดนึกเลย เครื่องจักรก็ไม่ต่าง หนักยิ่งกว่าเราเสียอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเครื่องจักรของเราแล้วก็ดูแลเครื่องจักรโดยการใช้จาระบีที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ วันนี้เจนนี่เอาจาระบีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มาให้ทุกคนดู ตัวแรกเลยคือตัวนี้ LGMT 2/0.4 นะคะ เป็นจาระบีอเนกประสงค์ เนื้อข้างในเนี่ยจะเป็นสีออกสีแดงๆนะคะ อันนี้เป็นจาระบีเบอร์ 2 ก็คือจะไม่หนืดเกินไป แล้วก็จะไม่เหลวจนเกินไป สามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 120 องศา แล้วก็จะเหมาะกับลูกปืนที่เป็นไซส์เล็กจนไปถึงไซส์กลางนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นรุ่น LGMT 3/0.4 ก็คือเป็นจาระบีเบอร์ 3 นะคะ เป็นจาระบีอเนกประสงค์เหมือนกัน เนื้อข้างในเนี่ยก็จะออกสีเหลืองๆครีมๆแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะหนืดขึ้นมากว่าเบอร์ 2 นิดนึง อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกปืนที่เป็นไซส์กลางถึงไซส์ใหญ่ แล้วก็จะทนอุณหภูมิได้ถึง 120 องศาค่ะ ตัวต่อมาเป็นจาระบีรุ่น LGHP 2/0.4 เป็นเนื้อสีฟ้าๆอย่างนี้นะคะ จาระบีตัวนี้เหมาะกับงานรอบเร็วนะคะ อย่างเช่นงานมอเตอร์ทนอุณหภูมิได้ถึง 150 องศาเลย ซึ่งก็คือมากกว่า 2 ตัวที่เจนนี่เพิ่งเอาให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายที่เอามาให้ดูในวันนี้จะเป็นรุ่น LGWA 2/0.4 ก็คือเป็นจาระบีที่รับแรงกดสูงแล้วก็มีคุณสมบัติในการกันน้ำได้นะคะ สีมันก็จะออกครีมครีมไข่ไก่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้ในอย่างเช่นล้อรถก็จะสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 140 องศาเลยค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็เอาตัวท็อปฮิตตั้ง 4 ตัวเลยนะคะ มาให้ทุกคนดู แต่ว่าจาระบีเนี่ยก็มีอีกหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นจาระบี food grade หรือว่าจาระบีที่ใช้กับเครื่อง CNC นั่นเอง แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เราก็ต้องเลือกจาระบีที่เหมาะสมกับหน้างานเรานะคะ